รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลังเคารพธงชาติแบบนี้ได้เวลามาเติมสาระความรู้ดีๆเรื่องสุขภาพกับรายการ Doctor.Smith แล้วนะครับตอนนี้จะอยู่กับน้องใบเฟิร์นอยู่นะคร
เยั
บ้ มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเหานั่นเองตลอดสัปดาห์นี้เลยนะครับ
ค่ะ นี่เราสามารถคุยได้เป็นเดือนเลยนะเรื่องเหาเนี่ยสัปดาห์หนึ่งไม่พอเลย
ใช่ไหม รายละเอียดมันเยอะ
<laughs> detail เยอะมาก
อ้าว่าไปเล่นไปแค่ตัวเหาอย่างเดียวนะน้องใบเฟิร์นมันก็แยกออกเป็นชนิดต่างๆแล้วนะ
ค่ะ โอ้
เออ
เหมือนเหมือนหมาพันธุ์นู่นพันธุ์นี้ อันนี้เหาพันธุ์นู่นพันธุ์นี้
อ่าครับ เราก็สะสมแล้วก็เลี้ยงดูแล้วก็ไปประกวดไม่ใช่
อ่าจะเออไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ละเหาเนี่ยแบ่งหลักๆออกมาก็จะเป็นเหาที่เจอในหนังศีรษะอันนี้ก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อือหือ
อีกประเภทก็คือเหากับลำตัวก็มีเหมือนกันนะ
เอ้ยเหรอคะ ขึ้นที่ตัวเหรอคะ
อ่าอยู่กับตัวมนุษย์ของเราเนี่ยก็มี
กับขนเหรอคะ อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่โอ้อะไรนี้หลายๆคนเป็นปัญหาแล้วก็เป็นโรคติดต่อทางการสัมผัสจากการมีเพศสัมพันธ์ด้วยก็คือเหาบริเวณอวัยวะเพศนั่นเองอ่าที่เขาเรียกกันว่าโลนนั่นเองนะครับ
เหรอ อ๋อ ว้าว
มันตระกูลเดียวกัน
ค่ะ
ตัวมันอาจจะต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับแต่วิธีการจัดการดูแลรักษาก็จะเป็นตระกูลนี้เหมือนกัน
อือฮะ คันเหมือนกัน
คันเหมือนกัน
วาย
ใบเฟิร์นรู้ไหมครับว่าถ้าเป็นเหาหรือสงสัยว่าเป็นเหาเนี่ยไปหาคุณหมอแผนกไหนดี
เป็นเหาเหรอคะ
นะ
เออ ต้องแผนกไหน
อย่าตอบว่าสัตวแพทย์นะบางคนไปตอบสัตวแพทย์
ไม่ได้เหรอเขาเป็นสัตว์นะ
ไม่ ไม่ได้เขารักษาแต่สัตว์นั้น
อ้าว ก็เห็นตอนที่หมาเป็นหมัดเขายังหยอดยาหมัดหายเลยอ่ะ
<laughs> แต่นี่เราคนนะสิ
อ๋อเหรอ
เนาะเออไปแผนกไหนดีเลี้ยวไปไหน
แผนกไหนดีเหรอ ตาหูคอจมูกอ่ะ
นั่นไงผิดแผนกเลยครับเลี้ยวผิด
อ้าวทำไมอ่ะ ก็มันอยู่ส่วนบนอ่ะ
เลี้ยวมาแผนกผิวหนังแล้วกันอ่าใช่แผนกผิวหนังนะครับเพราะว่า
อยู่ข้างๆกัน อืมบอกตาหูคอจมูกว่า อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมานะ ดูตาแล้วเดี๋ยวเลี้ยวผิวหนังก่อน
<laughs> มาอันนี้ก่อนแผนกข้างเคียงนะครับเพราะว่าหนังศีรษะผมเล็บ
โอเค
body ร่างกายทั้งหมด
คือผิวหนัง
แผนกผิวหนังดูแลอยู่แล้วนะครับวันนี้เราก็มีแพทย์ผิวหนังมาให้ความรู้ในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับวันนี้นะครับผมและน้องเฟิร์นลาไปก่อนนะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้หลังเคารพธงชาติทางช่องวันนะครับสวัสดีครับ
โอเค ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือเหาเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นปรสิตซึ่งสามารถอยู่ได้ทั้งในตัวคนแล้วก็สัตว์หลายๆชนิดจริงๆมีประมาณ สามพัน กว่าชนิดแต่ว่าเหาเนี่ยค่ะจะอยู่บนตัวคนนะคะมีเพียงสามชนิดอันแรกคือเหาบริเวณหนังศีรษะนะคะอันที่สองคือเหาที่อยู่บริเวณลำตัวอันที่สามคือเหาที่อยู่บริเวณอวัยวะเพศหรือที่เรียกว่าโลนก็คือเหาชนิดนี้เนี่ยจะ จะเกิดในในคนที่รักษาความสะอาดได้ไม่ดีจริงๆสามารถเกิดได้ในทุกอายุแต่ว่ากลุ่มอายุที่พบบ่อยเนี่ยค่ะก็จะประมาณ สามถึงสิบเอ็ด ปีคือเป็นเด็กมากกว่า นะคะตำแหน่งที่พบบ่อยคือตำแหน่งที่เหาชอบอยู่เนี่ยก็คือบริเวณที่ค่อนข้างอุ่นก็คือบริเวณเส้นผมที่เหนือเหนือใบหูแล้วก็บริเวณท้ายทอยเหาตัวเมียเนี่ยค่ะอาอาจจะวางไข่ได้ประมาณตัวละสิบฟองซึ่งไข่เนี่ยก็จะใช้เวลาฟักตัวประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน เหาบริเวณลำตัวเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเขาไม่ได้อาศัยอยู่บนเส้นขนที่ลำตัวของเราคือพวกนี้มักจะอยู่ตามเสื้อผ้าส่วนใหญ่ก็จะพบในกลุ่มคนที่ อย่างเช่นคนเร่ร่อนที่ไม่ไม่สามารถจะรักษาความสะอาดได้ดีนะคะค่ายกักกันค่ายผู้อพยพการติดต่อเนี่ยค่ะส่วนใหญ่คือใช้ของใช้ส่วนตัวเนี่ยค่ะร่วมกับผู้ที่เป็นเหานะคะอย่างเช่นบริเวณเหาที่อยู่บริเวณหนังศีรษะเนี่ยคือใช้หวีร่วมกัน ใช้ผ้าเช็ดตัวร่วมกันหมวกร่วมกันหมวกกันน็อกร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะส่วนบริเวณลำตัวเนี่ยก็คือใช้เสื้อผ้า ร่วมกับคนที่เป็น นะคะส่วนอันสุดท้ายคือเหาที่อยู่บริเวณอวัยวะเพศหรือที่เราเรียกว่าโลนเนี่ยค่ะก็คือติดต่อจากการมีเพศสัมพันธ์